ไผ่ทอง เสียงไผ่ทองอยู่ไหน เสียงใครวะ เสียงใคร เสียงใคร ไปวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง เอาวิ่งวิ่งวิ่ง เอาวิ่งวิ่งวิ่ง มาดูรั้ว พี่ชาตรี พี่ชาตรีทำระแนง ไม้ไผ่ ระแนงตาข่ายไม้ไผ่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือด้านหน้า นี่คือทำตาข่ายด้านหน้า ทำตาข่ายแบบนี้เลย แน่นหนาถาวร แป้งร่ำออกไม่ได้ เนี่ย แป้งร่ำจะมุดยังไงก็มุดไม่ได้เนี่ย มุดไม่ได้ นอกจากจะทะลุไม้ไผ่จนหัก พี่ถุงทองอยู่ไหนพี่ถุงทอง ก็ด้านริมถนนก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเหลือแต่ด้านข้างที่ต้องทำระแนง ตาข่าย อันนี้ใช้ไม้ไผ่เป็นลำนะคะ ใช้ไม้ไผ่เป็นลำมันก็จะ ทนทานกว่า เราผ่าไม้ไผ่เป็นซีกนะ ปกติที่เห็นเขาจะผ่าไม้ไผ่เป็นซีกๆแล้วก็มาตีเป็นระแนง อันนี้มันจะทนกว่าเพราะว่าใช้ไม้ไผ่เป็นลำเลยนะคะ แข็งแรงกว่า ด้านข้างฝั่งนี้ ทำถี่ยิบ ด้านข้างฝั่งนี้ทำถี่ยิบ ทั้งถี่ทั้งแข็งแรงเลย ที่ทำถี่ก็เพราะว่ากันมะม่วง กันแป้งร่ำเอาหัวมุดออกมากัดต้นมะม่วงได้นะคะ ก็เลยต้องทำถี่ๆหน่อย ด้านริมถนนเสร็จเรียบร้อย ก็ ต่อไปก็เหลือแค่ ให้ดอกไม้มันขึ้นนะคะ ตรงรอบรั้วเนี่ย ตรงขอบรั้วเนี่ย แนวขอบรั้วเนี่ย มันจะมีต้น ดอกไม้ต้นดอกบานชื่นนะคะ ขึ้นตามแนวขอบรั้วเลย ให้แม่น้องตั้นเอามาโรย เอามาเล็ดดอกไม้มาโรยไว้แหละ ขึ้นตามรอบขอบรั้วเลย แป้งร่ำก็จะได้มีรั้วดอกไม้สวยๆนะคะ ก็ต่อไปก็จะมีเมล็ดกระถิน เอาเมล็ดกระถินมาโรยให้อีกตามขอบรั้วนะคะโรยกระถินยาวเลย ตามขอบรั้วเลย ตอนนี้ก็โรยดอกไม้ไปก่อน มาลูก เข้าบ้านมาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้บ้านเราอยู่ทางนี้ พี่ถุงทอง มาทางนี้ ตรงนี้ทำทีๆนะคะทำทีๆแล้วก็ มันก็จะแข็งแรงเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นนะคะทำทีๆแบบนี้เลย ก็กั้นฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นนะคะ อีกสองฝั่งก็เสร็จแล้ว ส่วนด้านหน้านี้ไม่ต้องนะคะด้านหน้านี้ไม่ต้องกั้นถี่เพราะว่ามันไม่มีต้นอะไรเลย มันไม่มีต้นมะม่วงนะคะไม่ต้องกั้นถี่ กั้นถี่เฉพาะด้านหลังกับด้านข้าง นี่ กั้นถี่เฉพาะด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างตรงนู้นแล้วก็ด้านหลังริมถนนนี่นะคะด้านหน้าถนนนี่ กั้นถี่เฉพาะ ตรงนี้ก็พอส่วนด้านหน้าตรงเนี้ย ยาวไปโน่นนะคะก็คือไม่ต้องกั้นนะคะเอาแค่นี้พอ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะต้องกั้นให้แน่นหนาให้มันแน่นหนาตรงริมถนนก็พอแล้ว เดี๋ยวรอให้หญ้าหวานมันแตกกอเพิ่มเติมนะคะให้มันแตกกอเพิ่มเติมก่อนแล้วค่อยเอา ย้ายมาปลูกอีก2แถวเพราะว่าตอนนี้มันหมดสวนพอดีหมดสวนมันได้แค่นี้ ก็เหลืออีก2แถว เดี๋ยวให้ มันแตกกองามๆก่อนแล้วค่อยขยายออกไปปลูกนะคะ ไงลูกเหนื่อยยัง ลูกมันใหญ่มากเลย ลูกมันใหญ่มาก อันนี้คืบ กว่าๆแล้วความยาวความใหญ่ ใหญ่เต็มที่น่าจะลูกประมาณเกือบกิโลเลยนะเนี่ย ลูกหนึ่งเกือบกิโลถ้ามันใหญ่เต็มที่นะ พี่ถุงทองออมเงินอยู่ไหน ไป เดี๋ยวมันจะติดคนอีก พี่ถุงทองเอ้ย เสียงไผ่ทองอยู่ไหนไผ่ทอง เสียงไผ่ทองอยู่ไหน เห็นแต่ตาหน่นเห็นแต่ลูกตาไผ่ทอง มองเห็นแต่ลูกตา มามามาเข้าบ้าน มาเร็วเข้าบ้านเร็ว มาเข้าบ้านมาเข้าบ้าน พี่ถุงทองด้วย ไป อุ้ย พี่ถุงทองพี่ถุงทอง พี่ถุงทองมาเร็ว มา วิ่งไว ช้า มา ไป มาแล้ว